วันนี้ เราจะมาเล่นเกมหนีสึนามิกันนะ เย้ จะเป็นเกมว่าแบบ เราต้องหนีสึนามินะครับ หนีสึนามิ มันก็จะมีแบบอุปสรรคอย่างอื่นด้วยพวกลาวาไฟไหม้ แล้วก็ฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะ แต่ว่าผมไปเล่นมาแล้วมันก็สนุกนะ ก็เลย มาที่ร้านเกมเพื่อมาหาเกมนั้นนะ ก็ นี่ไงผมเจอแล้วนี่เกมนี้ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ นี่เกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่สึนามิไปเรื่อยๆ แต่ว่าอันนี้คือที่ล็อบบี้นะก็เลือกด่านได้ ซึ่งคลิปนี้อ่ะ ผม หวังว่าจะได้ อะไรก็ได้นู่นนี่นั่น ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามอะไรอย่างนี้ก็ กดให้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกว่าผมจะหลุด ยังไม่ทันพูดนะผมหลุดแล้วอะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาแล้วนะตอนนี้คือ KFC AFC ตอนนี้ก็คือเข้ามาแล้ว ไม่มีผู้รอดชีวิต นะครับ เอ้ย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 ฮอปออน ทุกคนคิดว่า ทุกคนชอบอะไร ในสามด่านนี้มันจะอาบนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยว่าชอบตึกไหน คลิปนี้ตอน ท้ายคลิปผมจะมีคำถามด้วยก่อนปิดคลิปผมจะมีคำถาม ว่า อะไรก็ได้นะ ก็ถ้าใครตอบได้ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ งั้นพวกไม่มัวการเสียเวลาไปดูกันเลยเอาที่ก็ถ่ายอยู่นะ อันนี้คือเอ้ย ขวดมันได้ขวด โอ้ นี่ไงสึนามิใหญ่มาก เอาเอ้ยเกิดอะไรอีก ผมไม่รู้ผมวิ่งยังไงจำไม่ได้แล้ว ผมก็เดินไปเรื่อยๆโอ้โอ้ สึนามิก้อนโตโอ้ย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  โอ้ยสึนามิโอ้โอ้โอ้ว้าย โอ้เลือดแดงล่ะ ผมตายแล้ว โคตรเซ็งเลยครับทุกคน แล้วมันดูไม่ได้นะเออเลือกด่านแล้วเหรอเฮ้ยผมอยากเล่นด่านกลาง โอเคเลือกแล้ว โอเคมาแล้ว อย่ายิงอย่ายิงโอ้ ฟ้าผ่านี่ฟ้าผ่านี่ฟ้าผ่า ทุกคนด่านนี้เป็นด่านฟ้าผ่านะ เดี๋ยวนะไปไหน ไปด้านไหนไปด้านนู้นสินี่มันบ้านแฮมสเตอร์ไม่ใช่เหรอ ว้ายโอ้ยโอ้ยไปไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ย โอ้ยโอ้ยบ้านแฮมสเตอร์โอ้เกาะเกาะนะเกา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 ะไว้ก่อนโอ้ย ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน โอ้ย อะไรนะ ผมอยู่ตรงบนเสา ว้ายตก อันนี้ที่เกาะนี่ก็เกาะเกาะอยู่เกาะอยู่เกาะอยู่อุ้ยเริ่มไปอันนู้นดีกว่า อันนู้นน่าจะเยอะกว่า นี่ถือป้ายเลยถือป้าย เอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่น่ากดเลยโอ้ ยังรอดดูยังรอดดูยังรอดดู โอเคโอเค ด่านนี้ตื่นเต้นนะ โอ้โต ไม่นะ ไม่นะเฮ้ยโอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย ก็ยังรอดได้ไงนะ ตายตาย โอ้โหโอ้มานู้นดีกว่า ไอ้รอดแล้ว โอ้เป็นครั้งแรกที่ผมรอดนะเนี่ย โอ้ โอเค วิเสียงเกมเร้าใจ และรอบต่อไปด่านฟอป้า บ้านฟอป้า โอเคมีชั้นบนได้ขึ้นด้วยนะ ตอนนี้น่าจะเป็นสึนามินะ ใช่นี่ไงเริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนดูดีๆนะมันจะเริ่มขึ้นแล้วนี่ไง โอ้สูงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เอาจริงท่าติโอ้ยตายโอ้ขนาดเมื่อกี้ยังไม่รอดยังเกือบตายเลยอะทุกคน โอ้ โอ้ ไงผมก็ชนะอยู่แล้ว ว้าย มาจากไหน อุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะนี่ไงขึ้นได้แล้วเพราะว่ามันพังเมื่อกี้นี่ไง นั่นแหละ โอ้จะพังแล้ว เอา ไปเปิดไปกดอีก ว้าย โอ้เฮ้ยขนาดกระโดดก็รอดอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ้าน หรือเศษขยะ ว้าย จะตายแล้วเฮ้ยยังไม่ได้ตายนี่หว่าเลือดยังไม่แทบไม่ลดเลย ถ้าสึนามิมาอ้าวเฮ้ยรอดอีกแล้วอ่ะรอดแบบไม่รู้ตัว โอเค ผมเลือกด่านนี้หอประภาคารอ้าว เป็นด่านหอคอยเฉยเลยครับทุกคน
นี่ไงถึงแล้ว
อ่ะทุกคนไปกัน เอ้ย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 รอด้วยดิรอด้วยรอด้วยรอด้วย อ่ะ อุ้ยอ่ะ โอ้โหสูง ต้องขึ้นไปสูงขนาดนั้นเลยเนี่ย ตรงนี้มันสูงสักขนาดนั้นเลยเหรอ
สูง
ถ้าผมเพิ่งไปกดปุ่มเป็นคนเหมือนทำท่ากำลังนอนผมตายผมล่นไปสุดแล้วนะ ผมอยู่บนสุดแล้ว นี่ผมอยู่บนสุดแล้ว ผมกำลังขอความช่วยเหลือ ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเอ้ยเมื่อกี้เห็นคนลอย ไม่ใช่คนลอย เฮ้ยตกไป โอ้ยโอ้เสามันเอียงโอ้โอ้ โอ้เสามันเอียงเสามันเอียงเอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ยเหมือนสูงได้แค่เท่านี้แล้วอ่ะ มันเอียงอ่ะ เสาว่ายโอ้โหเกือบตาย เอ้ยเลือดผมจะหมด เออ นะไปนู้นดีกว่า เอ้ยรีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อนอันนี้เสาอยู่ เหลือใครมั่งเนี่ยอ๋อหมดแล้วเหลือแค่2คนโอกาสที่มีรอดหลายคนก็ยากเหมือนกันนะ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวผมปรับไทยอยู่ไหม ไทยอยู่ไทยอยู่ ผมสงสัยตอนแรก เฉยๆครับ จริงๆขึ้นไงจะขึ้นได้ไงเดี๋ยวนะขึ้นได้ไง ขึ้นได้ไงนะ อันนี้ขึ้นได้แล้ว ขึ้นโคตรง่ายเลยครับทุกคนว้าย โอ้โหสึนามิแบบมาไม่ให้ตั้งใจไม่ให้เตรียมตัวเลยอะครับทุกคน โอ้ก็มาสิครับไม่กลัวโอ้โหโอเคกลัวแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงอยู่ขนาดอยู่มันไม่ได้สูงมากนะแต่ก็ยังรอดนะ ก็ดีเหมือนกัน โอ้ ว้าย ตกใจอะไร ตุ้มกระตุ้มกระตุ้มในน้ำโอ้โหดูสภาพดีทุกคนว้าย โอ้ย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 เย่โอ้ยเย่ โอ้ยเย่โอ้ยเย่อายไม่น่าไปเลยโอเครอดแล้ว บนนี้จะรอดอยู่ โอเคผ่านแล้วครับทุกคนมีผู้รอดชีวิตแค่ เท่าไหร่ 4 คนโอเค แล้วตกมาล่างสิเลยแล้วมันมีเกมให้เล่นด้วยผมเล่นให้ดูแล้วกันนะ อุ้ยคล้ายๆสควิดเกมเลยอะว้า อ๋อ อ้าวโอเคมา เอ้ยนี่มันด่านที่ผม นี่ ใช่นี่คือด่านที่ ผม โดนอะไรนะ โดนเตะเซิร์ฟออกมาอันนี้น่าจะเป็นด่านสึนามินะ ด่านเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มาแล้วอุ๊ยเหมือนอันนี้ ด่านนูบอ่ะ เป็นด่านฟ้าแลบ ด่านฟ้าแลบ โอ้ยโดนเนี้ยครับทุกคน โอ้ย ปรากฏโดนตัวนี้บ่อยมากเลยอะ ไม่ต้องต่อไปอย่า นูบเหมือนกำลังจะหล่นแล้ว โอ้ยเพื่อนนอนด้วย อ้า มันเต็ม เยอะโอ้ยโอเครอดอยู่ มันเกือบตาย มันอยู่บนไม้ ไม้อันเล็กๆอันน้อยนิด ไม่ต้องการต้องไปแล้ว โอเคไม่รู้เหลือกี่คน แต่ผมจะไป เหลือมันจะเหลืออยู่โอ้นูไปแล้วโอ้ไปแล้ว โอ้ลงมาด้านล่างดีกว่าครับทุกคน ปลอดภัยกว่าเยอะเลย โอ้ โอ้ โอ้ย โดนแล้วเฮ้ยรอดแล้วผมว่าน่าจะทำได้นะ โอเคงั้นมาเล่นกันต่อเลยกัน โอ้เฮ้ยจะรอดไหม เอาจริงในคอมน่าจะกดวิ่งง่ายแต่ของผมไม่มีปุ่มกดนะ ขึ้นตรงเสานี้เลย โอเครอดแล้ว อุ้ยเอาด่านนี้ดีกว่าครับทุกคน กระเบื้องแก้วเอ้ยเหมือนสควิดเกมเลยอะด่าน สะพานแก้วนะสควิดเกม นี่ถือป้าย ยังไม่ได้ดูร้านค้าเลยอะ เดี๋ยวผมซื้ออันนี้มาตอนที่ผมไปฝึกเล่นมา ผมจะไม่ยอมตายไงเพื่อนไง โอเคไปแล้ว อุ้ยเพื่อนตกทำไมวะ ไงวะโอ้ยอย่า โอ้ยกลัวไม่อยากไป โอ้ยมันสึนามิมา โอเค โอ้ยตกใจมาจากไหน มาแล้วอ้าวเฮ้ยเหมือนด่านนี้จะเป็นด่านลาวานะ ได้เล่นแบบหลายๆมั่งแล้ว เอ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เอือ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 โอ้ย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 อะไรอะไรว้าย เฮ้ยเกาะต้นไม้เกาะต้นไม้เกาะต้นไม้เอ้ยมันไม่ใช่เกาะหินเกาะหินอ่ะ มาแล้วด่านฝ่ามือ อันนี้สิสูงสุด อย่า มา ไหนสึนามิ มาสิจ้าฉันไม่กลัวคนแข็งเดี๋ยวผมดูร้านค้าแป๊บนะ ผมมีตังค์อยู่ ผมอยากซื้อเนี่ยสปินซื้อเลย โอเคติดตั้งเฮ้ยอันนี้ก่อน โอเค อันที่สอง ปินซื้อมาเพื่ออะไรเล่นเอามาเล่นเหรอโอเค ก็มาได้ก็ดีเหมือนกัน ดีมากเลย โอเคก็เฮ้ยตกใจแต่ดีนะเลือดไม่ลด สปินสนุกจังเลย โอ้สปิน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  โอ้กระโดดเฮ้ย เพื่อนโดนอะไรเมื่อกี้ ด่านนี้น่าจะรอดชิวๆนะ เฮ้ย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 โอเค มาละ โอ้ยทำไมขึ้นเดินช้าๆ อันนี้เป็นด่านสึนามินะ ด่านสึนามิ นี่คือด่านหนูแฮมสเตอร์และเป็นด่านของสึนามิด้วย ถ้าเป็นลาวาเกิดในด่านนี้จะทำไงอ่ะ มันก็ยากอยู่นะ อันนี้จะสูงสุดแล้ว ทำไมของผมมันเขียนว่าเจอขวดมันมีรางวัลพิเศษ โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เป็นหนูแฮมสเตอร์ล่ะ เฮ้ยยายยายเฮ้ยทำไมกูเฮ้ยตาย ไม่ให้โอกาสผมเล่นเลยเลยโหตายตั้งแต่แรกเลย โหเสียดายอ่ะทุกคน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ปวดตาไปแล้ว ไม่เล่นแล้ว กลับดีกว่า อุ้ย ร้านนี้ดอก กลับมาเล่นอีกดีกว่า รถไฟรอด้วยผมจะไปด้วย โอเค ไปแล้ว เย่ สนุกจังเลย สนุกจังเลย